อ่ะ สระนี้ลึกมาก ขนุนลงเลย ขนุนลงลง น้ำเย็นมาก เนี่ย ขนุน เออเอาตรงตื้นๆพอโคก เออขนุนไม่รอเลยขนุนนี่ไม่ต้องให้ควานบอกเด้อขนุนนี่
ได้มอม มาเนี่ยมา โอ้ โอ้โอ้
ขนุนขนุนไม่ต้องให้ควานบอกเจ็บลงนะคะขนุนเจ็บเองเลย
เออ ยายตัวมามามาเนี่ย มากินด้วยโอ้ย ตัวมาตัว
มันเย็น
กินด้วยโอ้ยอย่าลง
อาโคกว่าเย็นเย็นมันเย็นครับ
เดี๋ยวเลย
ขนุนเล่นแรงใดขนุนนี่ เออ <laughs> ขนุนว่า
ไอ้ไอ้
ขนุนว่ายัง
ไอ้
ยังไม่ชื่นใจเลยจะให้ขึ้นแล้วนะขนุนว่าเออ
ไอ้ครับ แกเด้อจำได้ครับนะ
<laughs> เล่นน้ำไม่รู้จากซ้ายจากขวาพ่อใหญ่โอ๊ตว่า โลเล็กโลใหญ่โลเล็กโลใหญ่ ขนุนว่ายังเล่นไม่พอใจเลยเขาว่า พากันจุกอีกอย่าง กินอะไรนั่นฮะ เย็นไหมนุน เล่นน้ำยังไม่ชื่นใจเลยเนาะนุน เออ ดูพากันเอาขาที่ห้าออกมาโชว์กันเต็มเลยดู <laughs> โอ้ อืม แล้ววันนี้ ใช่ยายแล้ววันนี้เออเชือกไหนนี่คุ้นๆทีมงานช้างป่า พลายมดจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่หลังคาสีชมพูนี่พลายมด ดีนะหญ้าแถวนี้มันไม่ตายไม่มีสิดินมันคนละอย่างกัน ถึงแล้วหนุนพลายมดควานควานเขาแบบ ขัดงาเองเลยนะคะนี่โอ้สุดยอดเลย อันนี้จะเป็นพลาย พลายอะไรเอ้ยพลายอะไรเนาะมันซื้อแบบ ช้างของนายกนี่แหละนี่ทีมงานกับควานโอ๊ตนี่กับไพโคกนี่ พลายไพลินเออ ธัญพรลูกสาวพลอาลูกสาวคนสวยของพี่ใหญ่ ฟ้าเจ๋ มันทองดินี่ มันคืออ้วนแน่แต่ ธัญพร
ครับผม มันแต่ว่าจี้เหรอ ฮะ โอ้ยกับมันหกเนาะไก่กวดแน่ กับมันหกเนาะไก่กวดแน่แม่
นั่น เอาสางมากินอ้อยเขาอีกโอ้ยเนาะ สั่นก็เอามาหลายๆค่ะสั่นนะ
ว้าสร้างกันรอคนกันรอ บัวครับ กำลังเข้า ยัง
คุณควันเจพลายทองแดง
กำลังเก็บขยะอยู่พระท่านได้ขึ้นมา
วันนี้ได้กินแต่อ้อยเลยวันนี้ ดูโคกหอบแล้วหนุนหอบแล้วหอบแล้ว
ขนมเกือบซ้ำมาโคกเลยต้น นี่ หาผมจะได้กันเนี่ยเห็นอยู่เนาะ
<laughs>
คนเนี่ยเห็นอยู่เนาะ อีกสองปีหรือสามปีข้างหน้านี่ซ้ำกันเลย
ธัญพรเจ้าเป็นอะไร ไอ้มินอยู่ใส่
อยู่ข้างล่างครับท่านได้ขึ้นมากำลังเก็บขยะอยู่
อ่ะ อันนั้นมาแม่นมินดิแม่นบ่
มินอะไรอีมิน
เออ น้องมินอยู่นู่น คู่ขาของเจ๊พรทิพย์ น้องมินน้องมิน
ท่านได้ขึ้นมาเก็บขยะอยู่เก็บขยะมาท่านแล้ว
นี่ จะได้แม่มากเลยน้องมินจะได้แม่ป๊อปมาก
มันขายาวดีแต่ว่าขนุน
มาไล่บ่วันมาไล่บ่อยู่
นะครับ
มาไล่บ่
นะ ผมไปหอดเขามัดไปแล้ว
แม่นดิ
ครับ เขามัดไปแล้วผมไปหอดจะสั่งให้มันนอน มันนี่หาโก้คืนนะโก้มันขึ้นบ่ได้ โก้มันค่าขาเกงแต่มันใส่เกงขายาวดี ยายมันลุกก่อนผมก็ได้ขึ้นก่อนเลยเหรอ
มันคู่แล้วทางเลย มัดคู่เดี๋ยวทำมันรุดเดี๋ยว เพิ่งฮอดแล้วก็แล้วเนาะ
เออขนุน นั่น
โอ้ง่าออกบานดีเดียว อันนั้นไหม
อย่างง่ายกันนี่นะมันออก
โอ้ อะไรกันนั่นได้สองปีเองง่ากันนั่นได้สองปีเดี๋ยวจำนั่นนะ
เก็บเก็บเก็บบาทเก็บเก็บมาโทษมาเก็บอะไร เฮ้ย
ไปแล้ว
กูเนี่ย อะไรขี้ดุนเลย
อันนั้นว่าแม่นสิออกอีกบ่นี่คืออ้วนแห้งจัง
ออกได้อยู่หน้างานนะพี่ออกได้
ฮะ
หน้างานนะก็ออกได้อยู่
ตอด โอตอด
ฮะ
ขนุนว่าแม่นสิออกอีกบ่คืออ้วนแต่น่ะ
โอ้ ตอนมันออกแล้ว
คือเป็นสีอ้วนๆอีกแล้ว
ออกมาแล้ว
โปจังได้มาให้กิน โยนแล้วโยนอีกอยู่
เนาะ
เฮ้ย
มันกินแน่มันหิวมา เออ คนยังหิวยังกินเนาะ
ดัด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 ไว้หน่อยพ่อใหญ่โอ๊ต เข้าพรรษาค่อยค่อยย่อย <laughs> สามเดือน ควันเจควันเจพลายทองแดงขอบคุณสำหรับอ้อยหวานๆให้กับช้างนะคะ นี่ น้องดาวมงคลเหรอเนี่ย วันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องช้างช้างเยอะมาก โอ้ สวยมากเลย เห็นธรรมชาติแบบนี้แม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ในกรุงเทพหรือไม่ที่อยู่ต่างประเทศก็โอ้น่าจะคิดถึง ชีวิตบ้านนอกเนาะ ชนบทชนบท ไปแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ไปไหนเนาะนี่ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูช้างก็ไม่รู้หรอกว่าช้างชื่ออะไรบ้าง แซมสัน พลายแซมสันอยู่นู่นนะพลายแซมสัน